สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคน วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเป็นอีเวนต์ตัวละครที่มีชื่อว่ามีเมียน X บวกนะมาพร้อมกับสกิลใหม่ ตั้งชื่อก็พิลึกแล้วมีเมียน มีเนียนน่าจะเพราะกว่า เรียกว่ามีเนียนน่าจะเพราะกว่าทำไม มีเมียนโอเคเมียนก็เมียนนะครับ อ่านถูกไหม สกิลสุดแกร่งและพิเศษเฉพาะตัวละครมีเมียนโอเคเราไปดูความสามารถกัน น่าจะมีแค่เวอร์ชั่นเดียวนะเซิร์ฟไทยเขา จะไม่มีเวอร์ชั่นถูกปลุกนะเพราะว่ากลัวมันจะโหดเกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นร่างตอนที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ ก็เทพธิดาแห่งกาลเวลาดูเวลาและพื้นที่ให้ดีๆนะครับความ สามารถของมีเมียนก็คือ ในทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันมีโอกาส 60% สร้างแกนเวลาบนพื้นที่ของฉัน ก็คือเมื่อเราจะทอยลูกเต๋าเราจะมีโอกาส 60% สร้างแกนเวลานะครับแล้วก็เมื่อตกที่แกนเวลาของฉากเอฟเฟกต์พรแห่งแกนเวลาใช่ไหม แสดงผลพรแห่งแกนเวลาเนี่ยคืออะไรก็คือ แปลงร่างนั่นเองเราก็จะแปลงร่างเป็นเจ้าตัวเนี้ยตัวในรูปนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้คือเพิ่มระยะ ย้ายทันทีหน้าหลังนะครับเป็นโอกาส 60% นะครับก็จากหน้าอย่างเดียวก็จะกลายเป็นหน้าหลังเคลื่อนย้ายคล้ายๆแปลงท้องฟ้าแต่ไม่สร้างแลนด์มาร์คนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเอฟเฟกต์อันตรายคืออะไรเอฟเฟกต์อันตรายก็คือ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เอฟเฟกต์อันตรายก็คือเพิ่มค่าใช้จ่ายพวก เรามันทำเหมือน debuff อะ debuff ให้เราเพิ่มค่าใช้จ่ายขโมยความสามารถเราทำลายลูกเต๋าเราอย่างเงี้ยสกิลพวกนี้ก็จะไม่แสดงผลนะครับเอฟเฟกต์เหล่านี้คือเอฟเฟกต์อันตรายเอฟเฟกต์นี้จะถูกยกเลิกเมื่อใช้สกิลป้องกันสกิลที่เกี่ยวเนื่องกับการถูกยกเลิกด้วย โอเคนะนี่แหละเอฟเฟกต์อันตรายก็คือ debuff นั่นเอง ในขณะที่พรแห่งเวลาแสดงผลอยู่แล้วไปตกที่แกนเวลาอีกครั้งจำนวน turn ของพรแห่งเวลาจะถูก reset นะครับก็คือ ถ้าเราไปตกใหม่ก็เหมือนกับเราแปลงร่างใหม่อีกทีนึงนะครับก็ อันต่อมา เมื่อทอยเต๋าโอกาส 33% เคลื่อนย้าย ทันทีภายในระยะเต๋าอันนี้จะเคลื่อนย้ายไปข้างหน้าอย่างเดียวสำหรับร่างที่ยังไม่แปลง นะครับก็คืออันนี้ยังไม่แปลงร่างเอฟเฟกต์ที่ยังไม่แปลงร่างส่วนเอฟเฟกต์ที่แปลงร่างบอกไปแล้วคือ ไปหน้าหลังตามระยะที่ทอยนะครับ นี่นะ อันนี้นะ อันนี้เมื่อแปลงร่างแล้ว แล้วก็ skill ที่ 2 รอเลื่อนก่อน ทำไมไม่ให้เราเลื่อนเอง ทำไมต้องเลื่อนให้ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ตัวเองโอกาส 45% เอฟเฟกต์ควบคุมแห่งเวลา กดไม่ทัน เอฟเฟกต์ควบคุมเวลา คุกแห่งเวลาอะไรไงเป็นควบคุม เอฟเฟกต์คุกแห่งเวลานะ เมื่อใช้เอฟเฟกต์คุก อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าเราตกพื้นที่ตัวเองเนี่ย เราจะมีโอกาส 45% ขังศัตรูทั้งหมดในแถวไว้ในคุกนะ แล้วก็เกจลูกเต๋าเร็ว 3 เท่าเหมือนมือผีที่อยู่ในแผนที่ Debuff Master เลยครับ เป็นเอฟเฟกต์มือผีนะ แล้วก็เป็นเกจเร็วขึ้นนะครับ เป็นเวลากี่ turn บอกไหม การเพิ่มความเร็วเกจลูกเต๋าจะไม่แสดงผล สำหรับสถานะทำลายอ๋อ ถ้าทำลายเต๋าอยู่ เอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่แสดงผลนะครับ เมื่อทอยเต๋าด้วยฟังก์ชันพิเศษของผืนแผนที่ คืออะไรวะ และเมื่อทอยเต๋าด้วย skill จะไม่แสดงผล ถ้าถึง turn ของฝ่ายตรงข้ามจะถูก แตกขังคุกโดยอัตโนมัติ จ่ายค่าผ่านทางถ้าเป็นพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ในตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามจะเก็บค่าผ่านทางเพิ่ม และการเพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณเท่านั้นที่จะแสดงผล ไม่สามารถก่อสร้างและไม่สามารถซื้อต่ออาคารได้ อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ แต่ที่แน่ๆคือถ้าเราไปตกเมืองที่มีฝ่ายตรงข้ามอยู่จะขังศัตรูไว้ในกรงแล้วก็โยน debuff เอฟเฟกต์เต๋าคูณ3เกรดเต๋าคูณ3ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ทั้งหมดในแถวเห็นไหม แล้วก็ ความสามารถที่ 4 คือใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ตัวเองโอกาส 60% รับการ์ดดวลที่กำหนด การ์ดดวลที่กำหนดก็คือมีการ์ดขโมยพื้นที่กับการ์ดยกเว้นค่าผ่านทาง 100% นะครับ ก็อันนี้ตกพื้นที่ตัวเองนะ ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือ เป็นตัวที่ป้องกันได้ดีนะ มีการ์ดยกเว้นคำทายในการป้องกันแต่ไม่มีโล่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแนว Victory แต่ไม่แน่ใจว่าจะทันไอรินหรือเปล่า ไม่น่าทันนะ โอเค ส่วนวิธีการตามหานะครับของน้องมีเนียนเราก็ต้องตามหาเป็นนาฬิกาทรายสีทอง 6 ชิ้น เอามาแลกเป็นมีเนียน S บวกไปได้เลย ส่วนนาฬิกาทรายสีทองสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยนนาฬิกาทรายธรรมดากับนาฬิกาทรายสีเงินอย่างละ1ชิ้น ก็สรุปเลยแล้วก็ต้องหาอย่างละ 6 ชิ้นนะครับ ยังไม่พอไอ้นาฬิกาทรายทั้งสองเรือนนั้นเราสามารถหาได้จากการ แลกเปลี่ยน ทรายสีเงิน 1 2 3 อย่างละ 1 ชิ้นเอามาแลกเป็นสุ่ม นาฬิกาทรายกับนาฬิกาทรายสีเงินสุ่มนะครับ อันที่ออกง่ายก็คืออันนี้อันเนี้ยหายากเราก็ ต้องทำใจนะครับแล้วก็นาฬิกาทรายเนี่ย5 อันสามารถเอามาแลกเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตสมัย พ่อขุนรามคำแหงได้นะครับก็มีมโนราชุดแต่งงานเจ้าหญิงน้ำแข็งเกกดาทูตสวรรค์อัสลัน สวิกลูเซียนะส่วนตัวอื่นๆก็ไม่น่าสนใจมันแล้วนะตอนนี้ กิจกรรมการเล่นแชมเปี้ยนลีกไม่มีอะไรแล้วก็อีเวนต์มีเน่นแจกเพชรนะครับเขาจะแจกเพชรเราในวันนี้ถึงวันที่ 10 ล็อกอินเข้ามาเนี่ยแค่เราเข้าเกมเราก็จะได้100เพชรแล้วนะครับแล้วก็ รวมก็600เพชรอย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันนะ อีเวนต์ภารกิจไอเทมพิเศษเปิดแล้วนะอันนี้ก็เป็นภารกิจมีเนียนใช่ไหมไม่ใช่มีเนียนอ๋ออันนี้ตัวเดียวกันเหรอ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นก่อนใช่ไหม รับไอเทมเจ้าหญิงเงือกเงือก เจ้าหญิงเงือกเหรอ ฮะ อ้าวเป็นนางเงือกเหรอ และเริ่มภารกิจไอเทมกันเลยนะสามารถรับรางวัลมากมาย ก็จะถูกส่งเข้ามาในกล่องจดหมายนะครับ อยู่ไหนล่ะ ไหนวะ อ้าว ไม่มีเหรอ ก็ตอนนี้ก็ยังหาเจ้านางเจ้าหญิงเงือกตัวนี้ไม่เจอนะครับก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วในกล่องจดหมายนะตอนนี้น่าจะมีแล้วแต่ในปัจจุบันตอนที่อัดคลิปยังไม่มีนะครับก็วิธีการหาเราสามารถหาได้จากแพ็คสุ่ม200เพชรนั่นเองนะในแพ็คนี้ก็จะมีทั้งหมดเลยรวมทั้งตัวละคร X บวกด้วยนะครับอีเวนต์นี้แนะนำให้ตามหาไหม ก็เป็นตัวละครอันนี้มาวิเคราะห์กันนะสามารถแก้ทางจี้ล่าสุดได้จี้อะไรนะที่ทำลายเต๋าตัวนี้จะไม่สามารถทำลายเต๋าได้มีเอฟเฟกต์ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใช่ไหม ใช่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวละครสาย victory ที่น่าจะ โหดไหม ก็ค่อนข้างโหดนะสามารถป่วนฝ่ายตรงข้ามได้นะเป็นเอฟเฟกต์อันตราย ใส่กับหลุมดำขันกงไปอีกไอ้ถุงมือไททันน่าจะดีนะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์อันนี้ 60% ขังฝ่ายตรงข้าม6เอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้ 45% โหก็มีโอกาสที่จะไม่ออกนะ มันไม่มีตัวที่ถูกปลุกแต่ถ้ามองเรื่องหน้าตา มองที่หน้าตาแนะนำให้ตามหาแต่ถ้ามองที่ skill ก็แนะนำให้ตามหาอยู่ดี สำหรับคนที่มีจี้พร้อมนะใครที่ไม่ค่อยมีจี้ก็เดี๋ยวค่อยตามหาเลยก็ได้นะถ้าเนี่ยเซตนี้เนี่ยเซตนี้ก็ได้นะครับมีหมวกกำแพงเหล็กสักอันหนึ่งอันนี้หมวกอะไรก็ได้ไม่เป็นไรมีหลุมดำสักอันหนึ่งแล้วก็มีซาลไม้สักอันหนึ่งก็ น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ว่า ไม่น่าสู้บียองลังได้หรือเปล่า นะเราจะลองไปสุ่มกันให้ดูเลยดีกว่านะครับมันจะยากแค่ไหนกันเชียวนะสู้นิโคได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย ต้องเปรียบเทียบกับไอรินสิจะสู้ไอรินได้ไหม ปึ๊บมาไหม ออกมาแบบนี้ อ้าว ออกมาแบบนี้ไม่อยากสุ่มเลยอ่ะ โอ้ย ยากว่ะ เออหือ สามมาละ สามมาละ ไปเปิดดิ จะยากแค่ไหนกันเชียว มันจะยากแค่ไหนกันเชียว ยากจริง ยากเกิน ยากจริงนะเว้ยนะเพราะว่าเราสุ่มของสุ่มอ่ะเราไม่ได้ไอเนี่ยและโอกาสที่จะได้นาฬิกาเงิน มันยากนะครับ ถ้าใครไม่ปิดตัวนี้จริงๆก็เก็บเพชรต่อไปยาวๆนะรอ คุณหญิง โลโรเบล นะ ตัวนั้นน่าจะโหดกว่าตัวนี้เยอะนะครับ ใครมีไอรีนแล้วก็ไม่ต้องหาก็ได้ไอรีนน่าจะโหดกว่า โหดกว่าอยู่แล้วแหละไอรีนอะ เผลอๆเนมิออนยังไม่ได้เล่นเลย ไอรีนชนะไปละ อีเวนต์รวมมีไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหมอันนี้อะไร A บวกอ๋อถึง F ก็ถ้าซื้อเราก็จะน่าจะได้เป็น อันนี้น่าจะได้เป็น1 5ใบแล้วก็เราน่าจะได้เป็น นาฬิกาทราย สีขุ่น สีอะไรวะสีน้ำตาล คืออะไรวะ นั่งละเสียนั้นนะ เรามาดูที่อีเวนต์ประจำสัปดาห์กันดีกว่า อีเวนต์นี้น่าสนใจนะครับ ผมมีโกยเพชรวันจันทร์กับวันพุธเหมือนเดิม เมื่อคืนเพชรออกดีมากเลยนะสำหรับคนที่ไม่โกยอ่ะเสียดายมากนะครับ เห็นในกล่องข้อความเราแล้วใช่ไหม แต่นั้นโกยแค่1ชั่วโมงนะ ได้มา 1,125 เพชร มีโบนัส1ตานะครับ ออกดีมาก1ชั่วโมงได้1,000เพชร ถ้าอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้สัก 2,000 แต่ ตามันอยู่ไม่ไหว มันง่วงนะครับ ง่วงนอนมากนะครับ นี่นะเป็น อีเวนต์นี่ ล็อกอินทุกวันนะรับ100เพชรทุกวันเลย เห็นไหม แจกเหมือนเยอะนะ แต่ลองสุ่มตัวนี้เขาจะเอาไปเท่าไหร่นะครับ เขาให้คืน600นะ แล้วก็นี่ภารกิจตามเลเวลนะ1ถึง50รับเจ้าหญิงเงือก A 1คูณ1แล้วก็ เวล51ถึง100รับเจ้าหญิงเงือก2 A 2คูณ1แล้วก็150ก็ที่เหลือก็ A 3นะครับ ดูซิมันให้มาหรือยัง อ้าว เนี่ยล็อกอินพิเศษมาแล้วอันนี้ ไม่อยากกดรับทั้งหมดเลยอันที่จริง มันจะอยู่ไหนกันเชียววะเอ๊ะ อยู่ตรงไหนซ่อนทำไม โอ้ยลมมาละ ลมพัดแล้วลมพัดแล้ว อ้าวอยู่ไหนเนี่ยพ่อมึง ทุกคนอยากได้ไหมล่ะตัวเนี้ยถ้าอยากได้ก็ แต่เพชรน้อยอ่ะอย่าทำเลยครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะถ้า ยังไงอาจจะ ทำนะตอนนี้ก็ ลังเลอยู่นิดหน่อยก็เมื่อกี้ก็กะว่าจะทำแต่สุ่มออกมาเห็นยังไงอ่ะ ไหนลองอีกสักแพ็คดิ มันจะเกลือไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ 1,000 เพชรนั่นนะ 1,000 เพชร สามารถ จะมาไม่เอ่ยจะมาไม่เอ่ยนาฬิกาทองเอ้ยนาฬิกาเงิน เงินมาไม่เอ่ยเอ้ยเงินมา <laughs> เอาไงดี เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เร่งแบบนี้อีกแล้วนะทีมงาน ทีมงานจ๋าเร่งแบบนี้กับเราอีกแล้วนะครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็ 15 นาทีแล้ว มาสุ่มต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยาวแล้วก็น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ ฟังผมมาถึงนี่น่าเบื่อไหม ถ้าน่าเบื่อก็ ไม่ต้องกด dislike นะครับ ก็ โอเค คนไม่น่าเบื่อหรอกใช่ไหม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน